<laughs> เออเนี่ย energy แบบเนี้ยค่ะทุกคน
Hello Thailand
ค่ะสิ่งที่บัว manage ก็คือครึ่งหนึ่งจะเป็นงาน outsource ประจำแล้วก็อีกครึ่งเนี่ยเป็นงานฟรีแลนซ์เต็มตัวนะคะทำไมต้องเป็นคริสเตียนแล้วคริสเตียนเหมือนมาเติมเต็มอะไรยังไงใช่ไหม One Day with กอบัวกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่บัวไม่ได้มีคิวออกไปถ่ายรูปหรือว่าออกไปนัดประชุมที่ไหน นี้เราจะไปกินข้าวของ ร้านของเพื่อนนะคะ เอ้ย ทักทายเพื่อนก่อน ลืมทักทายเพื่อน สวัสดีค่ะนี่คือพี่มิวนะคะกำลังทำงานอยู่เลยนะคะว่าที่สู้ให้เสียงนะคะ ร้านเนี้ยอยู่ที่สุขุมวิท 64 หน้าปากซอยเลยลง BTS ปุณณวิถีมาก็คือเจอเลยนะคะ แล้วก็เมนูเขาอะเยอะมากให้ดู อันนี้คือแก๊ง1234นะคะ แก๊งเนี้ยเขา <laughs> เออเนี่ย energy แบบเนี้ยค่ะทุกคน นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงชอบมานั่งทำงานที่นี่เพราะว่าเขา energy แบบเนี้ย
ออกทีวีอยู่ ชื่อ Apple ค่ะ เป็น สมาชิกร้านผู้สร้างความบันเทิงด้านเสียงดนตรีค่ะ
มันมีทุกอย่างอะมันเป็นที่ที่มีทุกอย่าง มีที่นั่งทำงาน มีห้องซ้อมเต้น มีห้องซ้อมดนตรี มีอาหาร มีของกิน มีขนม
มีกิจกรรม
มีกิจกรรมเวิร์กช็อปอีก ใครเหงาเหงาๆอยากมา paint รูปก็คือมีหมดเลย เอาเป็นว่าเราเรียกว่า multi brand cafe
ถูกครบจบในที่เดียว
มีทุกอย่างที่คุณต้องการที่มาในคาเฟ่หนึ่งแล้ว
ใช่อยากจัดอีเวนต์อยากจัดเวิร์กช็อป อยากจ้างนักดนตรีบอกเลยเลย
ซึ่งพวกคนพวกนั้นก็คือพวกเรา ก็คือพวกเราอะค่ะทุกคน
ใช่คือพวกเรานั่นเอง
Hello Thailand สวัสดีประเทศไทย Hello Thailand Welcome to Thailand เจอกันนะคะ
ก็คือ ใช่ค่ะมีดนตรีด้วยค่ะ ลืมบอกเมื่อกี้นี้ มีดนตรีด้วย มีนักดนตรีเล่นสดด้วย ไข่ข้นกุ้งผัดพริกเกลือนะคะ อันนี้คือทีเด็ดของร้านเลย ส่วนอันนี้เป็นตัวโกโก้นะคะ ซึ่งแบบเข้มข้นเจ้มจนมากๆ หลังจากที่บัวได้ออกจากงานประจำนะคะ มา 2 ปีครึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มาทำฟรีแลนซ์หรือว่า self-employed ของตัวเองเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงเนาะในงานประจำอะข้อดีของมันก็คือเราอาจจะไม่ต้องคิดถึงเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องงานที่ต้องเข้ามานะ เพราะว่ามันมีงานทุกวันอยู่แล้วเราก็รับเงินเดือนตอนปลายเดือนนะคะ ทุกอย่างมันเป็น routine ไม่ต้องคิดเยอะเนาะข้อดีของการที่ออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองเนี่ยคือหนึ่งคือเวลามันค่อนข้าง flexible นะคะเราจัดเวลาตารางของตัวเองได้นะคะ จะตื่นกี่โมงนอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่งานก็ต้องเสร็จเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าข้อเสียของการที่ออกมาทำอะไรของตัวเองอะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการรับ outsource ที่เป็นประจำอะค่ะ มันก็จะมีความเสี่ยงแล้วก็ความกังวลในเรื่องของความมั่นคงอะว่าเราจะมีงานตลอดไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่มีงานตลอดมันก็แอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะ ว่าตอนนี้ค่ะสิ่งที่บัว manage ก็คือครึ่งหนึ่งจะเป็นงาน outsource ประจำแล้วก็อีกครึ่งเนี่ยเป็นงานฟรีแลนซ์เต็มตัวนะคะ คือการไปถ่ายรูปให้ชาวต่างชาติ แต่พอมันทำมาสักพักทุกคนจะเริ่มรู้แล้วว่าเรามี Marketing เรามี follower หรือว่าเรามีฐานลูกค้าบางส่วนที่ทำให้เรารู้ว่าเดือนเดือนหนึ่งอ่ะเราจะได้เงินจาก stream เนี้ยเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถกะได้บ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากเริ่มอะไรเป็นของตัวเองโบก็แนะนำว่าทำไปพร้อมกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอว่าต้องออกจากงานประจำก่อนถึงจะทำของตัวเองได้นะคะ ก็สามารถทำไปพร้อมกับงานประจำได้เลย ถ้าฟรีแลนซ์มันมั่นคงแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าฟรีแลนซ์มันมั่นคงแล้วอะเราก็ค่อยเอาตัวเองอะออกจากงานประจำก็ได้ แล้วแต่ condition ของแต่ละคนไปนะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ True Digital Park กันนะคะทุกคน ช่วงคริสต์มาสเป็นช่วงที่บัวชอบมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ทุกคนน่ะมีความสุขแล้วก็แลกของขวัญกันเยอะมากๆ แต่ว่าสำหรับบัวที่เป็นคริสเตียนความหมายของวันคริสต์มาสอะมันก็มีมากกว่าแค่การที่เป็นเทศกาลแลกของขวัญนะแต่ว่ามันเป็นเทศกาลที่เราได้ จำได้ว่าพระเยซูเนี่ย มาตายบนไม้กางเขนเพื่อเราเนาะแล้วก็เป็นเทศกาลที่ทำให้รู้สึกว่าความรักที่แท้จริงอ่ะมันเป็นแบบไหนแล้วทุกครั้งที่มันเป็นวันคริสต์มาสเราก็จะรู้สึกอบอุ่นใจมากๆว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะเกิดมาเพื่อที่จะไถ่บาปให้เราแล้วก็ทำให้เราถูกรักโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนั่นเองบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมต้องเป็นคริสเตียนแล้วคริสเตียนเหมือนมาเติมเต็มอะไรยังไงใช่ไหมสำหรับบัวมันคือการที่ว่า community เนี้ยมี culture แบบไหน ซึ่ง culture community ที่บัวเจอเนี่ยก็เป็น community ที่เราให้ความรักซึ่งกันและกัน โดยที่เราไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเนาะแล้วก็เราอยากจะมอบความรักเนี้ยให้กับคนอื่นด้วยเหมือนกันเพราะว่าพระเจ้ารักเราโดยที่พระเจ้าไม่ได้หวังอะไรตอบแทนด้วยเหมือนกัน แบบ community ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน ต่างคนต่างมีความสามารถของตัวเองแล้วก็เอามาใช้ร่วมกันฉะนั้นมันก็เลยเป็นภาพที่ทุกๆคนเนี่ยไม่ใช่แค่มารับความรักอย่างเดียว แต่ก็ให้ความรักด้วยในเวลาเดียวกันนะคะตอนที่ไปอเมริกาเราก็เจอ community ที่น่ารักน่ารักแบบนี้แหละที่ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ทำให้คนในชุมชนน่ะรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมี belonging ซะเราก็เลยอยากมี community แบบนี้ที่เมืองไทยบ้างนะคะ เราก็เลย come up มาด้วยไอเดียการทำ community event หรือ community space นะคะ ในชื่อว่า The Neighbor House นะคะ community ที่ healthy และทุกคนต่างช่วยเหลือกันและกันนั่นเอง ซึ่งบัวอยากมองเห็นภาพนี้อีก เยอะๆเลยนะคะ ฝาก The Neighbor House ไว้ด้วยนะคะ และเจอกันในอีเวนต์ต่อๆไปด้วยค่ะ